ค่ะสวัสดีค่ะพี่เลี่ยมทำอยู่ตำแหน่งอะไรนะคะ
สวัสดีครับพี่
อยู่การสินค้าครับ
ทำงานอยู่กับอีฟมานานแค่ไหนนะคะ
สามปีแล้วครับ
ครั้งที่แล้วได้โบนัสไปทำอะไรนะ
ซื้อสร้อยให้แฟน
เอ้ยครั้งที่แล้วลงคลิปไปอ่ะ มีแฟนบ้างหรือเพื่อนแฟน
มีแฟนเพื่อนแฟนเยอะมากโทรมาถามผมด้วย ซื้อให้เท่าไหร่
เออเขาเป็นคนรักครอบครัว
ใจเข้าใจ
แล้วก็กะว่าปีนี้จะไปเติมให้เมียอีก
เฮ้ย แล้วปีนี้คิดว่าจะได้เท่าไหร่คะ
แล้วแต่พี่จ๋าแล้วกัน
ปีที่แล้วได้สองหมื่นกว่าซื้อทองให้เมียกี่บาท
สองสลึง ก็ปีนี้ว่าจะเติมให้อีกสองสลึง
อือหือคิดว่าจะได้โบนัสประมาณเท่าเดิมอะไรอย่างงี้ป่ะ
น่าจะมากกว่าเดิมสักนิดนึง
อืม ปีที่แล้วได้เท่าไหร่นะ
สองหมื่นสองหมื่นกว่า
หนึ่ง สอง สาม และนี่คือสิ่งที่พี่เลี่ยมจะได้เพิ่มขึ้นจากเดิมค่ะ พอยัง
พอก็ได้
โอเคยังพี่
โอเคแล้วครับ โอเคแล้วครับ โอ้เยอะ
พอยัง
พอแล้วครับ
เอาไปอีกใบหนึ่งค่ะ เยอะกว่าเดิมไหม
เยอะกว่า
เติมทองให้เมียได้เยอะขึ้นไหม ปีที่แล้วได้สองหมื่นกว่า ปีนี้ได้เยอะเยอะขึ้นกว่าเดิมเท่าเท่านี้ โอเคไหมคะ
โอเคครับ
นี่ไปเติมทองให้เมียเท่าไหร่
สองสลึงเป็นบาทหนึ่ง
หรอ อ๋อแต่อันนี้สามารถซื้อได้เป็นบาทเลยนะ ได้โบนัสเยอะขึ้นแล้วเป็นไงคะ รู้สึกไงบ้างคะ
ดีใจครับ ยิ่งอยากทำงานที่นี่มากขึ้น อยากอยู่นานขึ้น
หรอ
เดิมๆก็ตั้งใจทำงานอยู่ ก็
ใช่
รักบอสทุกคน บอสจา บอสแซน บอสโน้ต บอสอีฟ รักทุกคน
อันนี้เป็นโบนัสนะพี่ อย่าเพิ่งรัก เยอะไม่พอ และนี่คือเงินเดือนที่พวกจ๋าตั้งใจเพิ่มให้พี่เลี่ยม ที่เห็นความตั้งใจการทำงานของพี่เลี่ยมมาตลอด แล้วก็มีค่าพิเศษ ค่าประจำตำแหน่งต่างๆ ให้กับพี่เลี่ยมด้วย ซึ่งเดือนต่อไป พี่เลี่ยมจะได้ยอดเงินเท่านี้ในแต่ละเดือนค่ะ
ครับ
ครับพี่
ดีใจมากครับ ตั้งแต่ทำงานมาไม่เคยเดือนเยอะขนาดนี้เต็มที่ก็หมื่นสอง
ทำไม อืม
ที่นี่ให้เยอะสุด
ก็พี่เลี่ยมตั้งใจทำงานไง มันไม่เกี่ยวนะพี่เลี่ยมว่าพี่เลี่ยมจะจบอะไรมาจะเรียนสูงไหม อันนี้คือความตั้งใจของพี่เลี่ยมที่พี่เลี่ยมเต็มที่กับงานมาตลอด มุ่งมั่นทุ่มเท แล้วก็พี่เลี่ยมก็ทำให้กับอีฟมาตลอด และอันนี้มันก็คือสิ่งตอบแทนที่พวกจ๋าอยากที่จะตอบแทนให้กับพี่เลี่ยม อย่างน้อยๆพี่เลี่ยมเต็มที่กับเรา เราก็ต้องเต็มที่กับพี่เลี่ยมแล้วก็ครอบครัวจ๋าเชื่อว่าอันนี้มันก็จะช่วยแบ่งเบาภาระพี่เลี่ยมในแต่ละเดือนได้ มันไม่ใช่แค่โบนัสค่ะ แต่ว่ามันต้องเป็นในแต่ละเดือนที่พี่เลี่ยมรู้สึกว่ามันต้องไม่ขัดสน ยินดีด้วยพี่ happy ป่ะ
happy มากครับ
อันนี้บอกเมียได้ไหม
บอกครับ
<laughs> เขาเป็นคนรักเมียนะแล้วเมียจะดีใจไหม
พี่เป็น
น่าจะดีใจ
ตอนนี้รู้สึกไงบ้าง
ดีใจมาก อยากจะไปซื้อสร้อยให้เมีย
ตั้งแต่พี่เลี่ยมได้มาตั้งแต่ปีหลายๆปีอ่ะก็เห็นให้แต่เมียมาตลอดไม่คิดที่จะให้ตัวเองบ้างเหรอพี่
มีให้ตัวเองบ้างครับ
อืม
แล้วก็ส่งให้ลูกด้วย
อืม
ลูกเรียนมห้าแล้ว
โอเคให้ความสุขตัวเองบ้างนะพี่ยินดีด้วยได้เพิ่มขึ้นขอบคุณมากนะคะที่เต็มที่แล้วก็ตั้งใจทำงานมาตลอดและนี่ก็คือสิ่งที่พี่สมควรที่จะได้
ครับ
ยินดีด้วยพี่ จ้าโอเคค่ะ
พี่เสริมครับ